ครับผมวันนี้สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับตู้ลำโพงนี้นะครับ2ตู้นะครับ10 นิ้วนะครับดอกเทอร์โบครับผม เอาซิลิโคนยาขอบดักที่หนึ่ง เหมือนมันจะรั่วนะครับ แอม2ตัวครับแอมโมครับผมโมขึ้นนิดนึงนะครับให้มัน โอเคหน่อยอันนี้แอมเอามาซ่อมครับแต่ว่า ขอถือโอกาสขับหน้า8ดอกนั้นแล้วกันฮะ เพราะเกรงว่าขับหน้า10ผมจะขาด <laughs> เพราะมัน750วัตต์ เต็มที่นะครับไงก็ลองดูแล้วกันครับ ไฟบ้านตกนะให้เปิดเนี่ย โอเคดังแล้วครับรีเลย์ดังแป๊ก นี่ครับอุปกรณ์เปิดเพลงของเรา โทรศัพท์มือถือครับผม ดังอย่างวะ
มีข่าวร้ายว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เราจะเปิดแป๊บเดียวนะพอดีเพิ่งตู้ทำเสร็จครับเพิ่งเอามาวางประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วตอนเนี้ย เราจะโดนด่ากันทั้งเซตนะครับ
ที่ย้ำใจให้ลืมเรื่องเก่า รักของเรา จบลงที่จากลา จบกันไปตรงนั้น ก็ไปซะเลยดีกว่า อย่าโทรมาหาให้คิดถึงอีก เธอโชคดี ได้พบเจอกับใคร คนหนึ่ง ที่แสนดี ให้เธอได้ทุกอย่าง เธอเหมือนผู้เลือนลาง กับคนที่เธอเคยคิดว่าดี เขาร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดังใจ ฉันยังคง เธอ รักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ ยอมรับใจ อย่าคิดถึงแต่เธอ เรื่องเก่า แม้ว่าเรา จะไม่ได้พบกัน ฝากจากใจของฉัน
เอาแค่นี้พอครับเดี๋ยวจะโดนกันทั้งเซตนะครับ เดี๋ยวงานเข้าโอเค ขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะครับ